สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการพลังศรัทธาในช่วงของเปิดบ้านเปิดชีวิตคนดังนะครับเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของฉายาคิมไทยแลนด์หรือว่าคุณอุเทนเหลืองแสงทองครับพร้อมแล้วเราไปพูดคุยกับเขากันเลยครับสวัสดีครับท่านประธานคิมครับ
ครับสวัสดีครับผม
<laughs> วันนี้มาเยี่ยมบ้านนะครับ
มายากไหมไม่ยากเนาะ
<laughs> ไม่ยากครับ
ครับผม ยินดีครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับกับชีวิต
ก็โอเคครับตอนนี้
กับ ฉายาคิมไทยแลนด์
ก็คนรู้จักเราเยอะขึ้นไปไหนมาไหนก็ทัก แม้กระทั่งเราไม่แต่งตัวไม่อะไรเขาก็ทักเลยว่าคิมไทยแลนด์อะไรเงี้ย
ครับ
ครับผม
ก่อนอื่นขอถามหน่อยว่าทำไมถึงมาเลือกอยู่ที่บ้านหลังนี้แถวย่านย่านเทวรักษ์เนี่ยครับ
อ่าอยู่แถวย่านสมุทรปราการ
ท่าสมุทรปราการเนี่ยครับ
ครับผมในหมู่บ้านมันสะดวกฮะไปมา
ครับ
รับส่งอะไรสะดวกตรงนี้ ก็เลยมามา
ส่งลูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผมก็เลยได้มาสร้าง ซื้อที่แล้วก็มาสร้างครับ
อืม
เพราะที่ออฟฟิศเราอยู่ถนนใหญ่
ครับ
ก็เลยใกล้ออฟฟิศเรา
ใกล้ๆอ่า
ครับผมในสมุทรปราการ
อย่างเราเดินตลาดไป
ครับผม
ข้างนอกอะไรเงี้ย
ไปห้างไปตลาดครับผมก็มีคนทัก
มีคนทักเยอะไหมครับ อ่า
ก็ทักกัน <laughs> คิมคิม
<laughs> ส่วนใหญ่เขาจะจะทักทายไงประธานคิมไงบ้างครับ
ก็แบบเออดีใจอย่างเงี้ยขอถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างแต่เราก็
อ่า
เห็นคนมีรอยยิ้มเราก็มีความสุขอะไรเงี้ย
อ่า
ครับผมแต่เรามาในรูปแบบไม่ได้โหดไม่ได้อะไรเรามาสนุกสนานเขาก็รู้ใช่
เรายิ้มเลย
ขอถ่ายรูปกันอะไรกัน
<laughs> ครับแล้วบ้านหลังนี้มาอยู่ยังไงบ้างครับหมายถึงว่าใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ
ครับผม ช่วงนี้ก็อยู่อยู่ตลอด
ครับ
ก็มีช่วงเช้าสายๆก็ออกไปที่ออฟฟิศบ้างดูงานดูอะไร
อืม
อันนี้ก็ไว้พักผ่อน
อืม อืม
ครับผม พักอยู่
มาออกกำลังกายยังไงบ้างไหมครับ
ที่นี่ ก็มีเดินมีวิ่งปั่นจักรยานกิจกรรมทั่วไป
มุมโปรด ของประธานคิมเองอ่ะ
ก็นั่งอาจจะนั่งโซฟาข้างใน
อ๋อ
สบาย
อ๋อเห็นบ้านเลขที่หกหกหกด้วยนะครับ
ๆครับผม
อันนี้ตามหลักฮวงจุ้ยยังไงบ้างไหมครับ
ก็มีดู เรื่องเลขเรื่องอะไรชอบพวกเรื่องเลขศาสตร์เรื่องเลขบ้าง
ครับ
ก็ดูดูเป็นแนวทางเพื่อความสบายใจมากกว่า
อ๋อ
ไม่ได้อะไรมากมาย
<laughs> เดี๋ยวให้ประธานคิมพาชมด้านในนิดนึงครับ
เชิญชม ครับผม เชิญชม เชิญครับ
อันนี้
ลกๆหน่อย อันนี้
<laughs> ก็อันนี้ก็ก็เหมือนมีสระน้ำให้ลูกๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมใช่แล้วก็เดินนี่ที่จอดรถ
อืม อ๋อครับ
จอดรถ
เดี๋ยวผม
ก็ข้างในห้องรับแขก
ครับ แต่แต่แถวนี้ก็เจริญนะครับ
ยินดีเจริญนะครับ
พอมีรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มีรถไฟฟ้ามีสนามบินสุวรรณภูมิมา
อ๋อ
สมุทรปราการนี่เจริญเจริญมากครับผม
อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูและเล่าประวัติของประธานคิมกันนะครับ ย้อนกลับไปสมัยเด็กๆครับ
ครับผม
บอกเป็นคนกรุงเทพ
ใช่ครับกำเนิดที่ตรงกิ่งเพชรแถว
เกิดที่ไหนยังไงฮะ ช่วง กี่ ก็อ๋อ
ซอยซอยกิ่งเพชรในกรุงเทพ
อ๋อฮะ
เกิดที่นั่น
ครับ
ครับผม
พี่น้องกี่คนครับ
มีพี่น้องผู้ชายหมดสามคน
สามคน
เราเป็นคนกลาง
อ๋อ
เรื่องการเรียนเราก็ <laughs> เรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ทำไม
ครับผม
สมัยเด็กๆเราไปยังไงฮะ
ก็เหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปก็ชอบ
ครับ
ปั่นจักรยาน
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยก็เรียนจบแค่มสาม
คุณพ่อคุณแม่นี่ปลูกฝังเรายังไงบ้างครับ
วัดสะเกษ ครับ ก็เหมือนให้รู้จักประหยัดรู้จัก รู้จักออมรู้จักหาเงินเราก็คิดจะหาเงินตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ย ก็เลยเรียน
ตอนนั้นเราคิดยังไง
<coughs> ไม่เยอะ
จะไปทำธุรกิจอะไรอะไรเงี้ยเคยคิดตอนเด็กๆคิดไปยังไงบ้างครับ
เด็กๆคิดแค่จบมสามก็อาจจะไปขี่มอเตอร์ไซค์เป็น messenger
อ๋อ
สมัยนั้นเราคิดแค่นั้นแต่บังเอิญโชคดีว่าเรามีญาติอยู่ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่อ๋อ
ทำเกี่ยวพวกป้ายโฆษณาเวสซิ่ง เราก็เลยมีโอกาสจบแล้วแปลกระถางอ้าวจบแล้วจะไปไหนต่ออะไรยังไงเราก็
ครับ
ยังไม่อยากเรียนจบมสามแล้วเขาบอกว่า <coughs> ไปฝึกงานที่เขา เลยได้มีโอกาสขึ้นไปฝึกงานเกี่ยวกับเรื่องป้ายโฆษณาเรื่องไฟนีออนไลท์
ตอนนั้นคิดไหมครับว่าจะเป็นอาชีพในปัจจุบันของเรา
ที่เชียงใหม่ ตอนนั้นก็ยังยังไม่คิดอย่างนั้นก็คิดว่า วัยรุ่นนะฮะก็เลยลองครับผม
เปิดโลกทัศน์นะครับอ่า
ไปก็ไปว่าเราอิสระก็คือไปอยู่เชียงใหม่
ไปอยู่สองปี
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ได้ได้ประสบการณ์ได้หลาย ๆ อย่าง จากเด็กเราที่ไม่เคยกล้าแสดงออกหรืออะไรเราได้ไปอยู่ที่นั่นเราช่วยทุกอย่าง ตั้งแต่เปิดร้านตั้งแต่ติดตั้ง
อ๋อ
เก็บวางบิลรับเช็คทุกแผนกเราเราทำได้หมด
ทุกอย่าง อ่า
ขอให้บอกเราทำหมด แล้วก็ได้ไปฝึกทำเกี่ยวพวกไอ้ไฟไฟนีออนไลท์ตามร้านอาหารตามผับ
ที่ติดที่เป็นป้ายอ่าครับอ๋อ
ที่ติดตามไฟโฆษณาใช่ ก็อยู่มาสองปีเราก็มองว่าเอ๊ะ เราก็เริ่มพอพอที่จะ
เดี๋ยวช่วงที่อยู่
พอทำได้
อยู่เชียงใหม่เนี่ยฮะเรา มีเงินเดือนยังไงบ้างครับ
มีฮะมีเงินเดือนญาติก็ให้เงินเดือนเดือนแรกๆก็ให้อยู่ประมาณ น่าจะ สมัยก่อนก็สามสี่พันจนมาหลังสุดน่าจะประมาณเดือนละเจ็ดแปดพัน
อ่า แล้วส่งให้คุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
เดือน ก็ส่งก็เก็บ
ท่านดีใจยังไงบ้างครับ
ครับผมเราเก็บออมก็ส่งส่งให้ที่บ้านบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ อืม
ก็ไม่ค่อยได้ฟุ่มเฟือยอะไร
ระหว่างระหว่างที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยสองปีเนี่ย ประธานคิมคิดยังไงบ้าง ว่าเอ้ยจะต้องไปต่อยอดธุรกิจยังไงบ้างตอนนั้นคิด
สองปีแล้วเราก็เลยพอพอมีช่องทางพอมีประสบการณ์ความรู้แล้วเราก็คิดว่า เดี๋ยวเราต้องคงต้องขอทางญาติ มาเปิดเองที่ในกรุงเทพ
คือแสดงว่าตอนนั้นสองปีเนี่ยเรารู้ขั้นตอนทั้งหมดแล้ว
ได้ได้ได้ประสบการณ์ได้ได้ได้ก็ได้ได้เรียนรู้ว่าทำอะไรยังไง
แล้วทำไมถึงมองว่าเอ้ย
ได้ฝึก
ถ้ามากรุงเทพอะต้องธุรกิจต้องโตอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อาจจะไม่คิดจะคิดว่า เรามาเพื่อให้ที่บ้านอ้าปากลืมตาได้เรามาทำธุรกิจเริ่ม
อ๋อ
พอที่บ้านเราก็ยังไม่ค่อยมีฐานะอะไรมากมาย
พอเดินทางจากเชียงใหม่มากรุงเทพ
ครับผม
เริ่มต้นไงครับ
เราก็ มา มาที่ชุพอดีที่บ้านย้ายมาสมุทรปราการพอดี
ครับ
ก็เลย มาวิ่งแจกนามบัตรให้ตามร้านค้าป้ายเราทำทำเนียไรส่งก่อนทำไฟป้ายส่ง
อ่า
แล้วก็เข้าตามร้านป้าย
อ่า ครับ
เข้าทำส่งอยู่ได้ประมาณ
แสดงว่าตอนนั้นยังไม่มีหน้าร้าน
ยังไม่มีทำหลังร้านสักสองสามปี
ครับ ครับ
ทำไปทำมาเราก็เริ่มเอ๊ะอย่างนี้เราเริ่มเปิดหน้าร้านเองดีกว่า ก็เลยทำเป็นหน้าร้านทำป้ายมีทำตัวอักษรตู้ไฟ
อ๋อ
คือรับงานทุกอย่างงานป้ายโฆษณา ก็ทำ
แรกๆลูกค้าเป็นไงบ้างครับ
จด ก็ผลตอบรับดีคือว่า สมัยก่อนเรามาสมุทรปราการสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็นับถือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ครับ
มาปีแรกเราก็อธิษฐานว่าถ้าขอได้สักล้านหนึ่งเรามามาถวายของเนี่ยแต่เราบนถามว่าเราบนหรือขอเนี่ยโดยหนึ่งล้านสมัยก่อนเราคิดว่าเงินใหญ่เรา
อืม
ก็คิดคงไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันผ่านไปหนึ่งปีมันก็ก็มีเงินออมเป็นล้านได้ขึ้นมา
อืม
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มให้เราทำงาน
พัฒนา
สมัยก่อนทำงาน ก็เลิกกันประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนตลอดทุกวัน
อืม
ช่วงช่วงแรกๆสมัยนั้น
ตอนนั้นมีลูกน้องยังไงบ้างครับหรือว่า
ส่วนใหญ่จะทำกันในครอบครัว
ทำ ทางครอบครัว
นอกจากจะเป็นงานติดตั้งใหญ่เราช่างช่างเหมาไม่ค่อยไม่ค่อยมีดวงได้ใช้คนเยอะ
อืม อืม
ก็คือ ใช้เป็นพี่น้องช่วยกันทำมันก็มันก็ไปได้
กี่ปีครับถึงได้ธุรกิจเริ่มเริ่มขยายขึ้นครับ
ก็ประมาณสักห้าหกปี
ครับ
แล้วเราก็เริ่มจดบริษัทเปิดหน้าร้านจดเป็นบริษัท
อืม
บริษัทลิชนีออนไลน์ทำป้ายโฆษณา ทำทำไปก็แล้วก็เราเห็นพวกป้ายคัทเอาท์เห็นเขาทำกันแล้วก็เอ๊ะ อันนี้ดูแล้วมันน่าจะกำไรดีแต่คิด
อ่า
คิดมาสองปี
ครับ
คิดไปคิดมาเราก็มองว่าถ้าเราคิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เริ่ม จนมีวันหนึ่งเราไปเจอช่างเขาขึ้นป้ายอยู่ที่แถวเทพรักษ์สี่แยกเทพรักษ์เราอ่ะเดี๋ยวลองถามช่างว่าเขาคิดยังไงก็เลยได้คุยได้ ได้เป็นจุดเริ่มจน
<laughs>
เลยไปหาเช่าที่แถวแถวนั้นมาเช่าตึก
ครับ
ขึ้นป้ายเป็นจุดแรก ก็เลยได้ได้เริ่มได้ได้เริ่มมาอีกสายหนึ่งเป็นป้ายคัดเอาให้เช่า
อ๋อ
ครับผมก็ต่อยอดมาเป็นตัวนี้ จนปัจจุบันนี้ครับผม
แรกๆธุรกิจอ่าไปคัดไปคัดเอาเนี่ยของลูกค้าเนี่ย
ครับผม
เรามีราย เล็กรายใหญ่ยังไงบ้างครับแรกๆครับ
ส่วนใหญ่พวกนี้ไปคัดเอาเราก็ขึ้นเบอร์โทรแล้วเขาติดต่อมาก็จะเป็นพวกโครงการ
ครับ อ๋อ
ส่วนใหญ่หลักๆก็เป็นโครงการหมู่บ้านเขาจะมีงบโฆษณาครับผมพวกแลนด์เฮาส์
โครงการหมู่บ้าน
เลปตี้หรือว่าพฤกษา
โอ้แบรนด์ใหญ่มาเลยนะครับ
แบรนด์ตัวจะเป็นแบรนด์แบรนด์ใหญ่หมดใช่ใช่ลูกค้ามันเยอะ
อ่าอ่าอ่า อ่าพอเราทำแล้วเนี่ยธุรกิจมันเริ่มโอ้โหรายได้
มันก็ดีโต ครับผมมันก็เป็น
เป็นกอบเป็นกำเลยคราวนี้ครับ
ครับผม
อ๋อ
ก็เป็นเงินออมเป็นอะไรได้
อ๋อ มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นดีครับอย่างนี้
ครับผมมันก็เริ่มจากหนึ่งจุดสองจุดสามจุดมันก็มีประมาณสิบกว่าจุด
ครับ
ในสมุทรปราการส่วนใหญ่
อืม
ตึกตึกบางทีเราก็เช่าบ้างซื้อบ้างอะไรที่ตึกเราซื้อไว้ได้เราก็ซื้อ ครับผม เป็นออมในตัว
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างพอเรามีธุรกิจเป็นของเราเองตอนตอนนั้นนะครับ
อืมเขาก็โอเคถ้าที่จากสมัยก่อนเราเด็กๆก็ไม่มีอะไร
ครับเออเออเออ
มีแค่มอเตอร์ไซค์คันนึงก็ก็เราถือว่าดีแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เราก็ทำมาเรื่อยๆออมมาเรื่อยๆครับผมมันก็เลย มี มี เงินเก็บมีที่ทางมีทรัพย์สินมีอะไร
ครับ อืม
ครับผมมันก็
จนมาวันนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างครับ
ธุรกิจก็ถือว่าไปได้ดีก็คือ
ครับ
เขาเรียกอยู่ตัว
อยู่ตัว
ไม่ ก็เราก็แต่ช่วงโควิดนี้ก็ถามว่ามีผลกระทบบ้างนิดหน่อยแต่เราก็ เราก็ประคองไป
ครับ
ประคอง ปรับสภาพประคองไป
ย้อนกลับไป ช่วงที่
ครับ
เราทำธุรกิจกับช่วงวัยเด็กที่ผ่านมาเราเรามองว่าเรามาไกลแค่ไหนยังไงครับ
มาไกลไหมมันก็เหมือน ไอ้ที่เราเราเรามาถึงว่าถามว่าเราฝันก็ฝันแต่บางทีก็ฝันเกินจริงแต่เราก็ฝันแต่มันก็เนี่ยชีวิตมันก็พูดยาก
อ่า ครับ
มันเดินไปเออมันก็มาตามที่เราฝันคิดอยากได้
อ๋อ ครับ
แต่ถามว่าฝันตอนนั้นเราคิดว่า มันเกินแต่จริงๆมันก็มาถึงมันก็มันก็เป็นเป็นเป็นรูปธรรมเป็นภาพ
ครับ
เป็นเป็นลักษณะนั้นแต่อาศัยว่าเราเขาเรียกมุมมองแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอย่างเราที่เราเราต้นทุนต่ำ
อืม
ถ้ามันจะแย่เราก็ไม่ได้เสียใจอะไร เพราะเราต้นทุนต่ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยชีวิต
อืม อืม แล้วมาเป็นประธานคิมช่วงไหนครับ
น่าจะย้อนไปประมาณ ห้าหกปีที่แล้ว
ครับ
หรือช่วงที่ทางพ่อของคิมเขาเสียเขาก็เริ่มมีบทบาทในทีวี
อ่า ครับ
เราก็ตื่นเช้ามาเราก็เห็นเขาออกทีวีเราก็เอ๊ะ ทำไมคนนี้หน้ามันคล้ายๆเราเราก็เฉยๆไปจนลูกเห็นใครเห็นเขาก็ทักเอ้าป้าไปทำอะไรในนั้นไปออกงานหรือไปทำอะไรเงี้ย จนเราก็เราก็รับมุกเขาใช่ใช่ป้าเองอะไรเงี้ย จนผ่านไปสักปีสองปีแล้วเห็น มันมีต่างประเทศก็มีตัวเลียนแบบเยอะเราก็มองว่าเอ๊ะเราก็ไม่ไม่ไม่น้อยหน้าก็เดี๋ยวลองเราลองลองประยุกต์ตัวเอง
ครับ อ่า
ลองทำเรียนแบบคิมดู
ตอนนั้นคิดเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
คิดแต่งตัว
ทำผมแต่งตัวตัดชุดอะไรเงี้ยลองดูสักตั้งก็ให้คนรู้จักประเทศไทยด้วย
ให้เหมือนไปเลย อ่า อ่า ครับ อ่า
อะไรเงี้ยว่าของประเทศไทยเราก็มีคิมไทยแลนด์เหมือนกัน
พอเราแต่งชุด แบบ
ครับผม
แบบนี้แล้วแล้วไปเดินที่ไหนครั้งแรกครับ
ออกไปออกสื่อออกอะไรก็คนก็คือฮากัน
อืม
ก็มีรู้สึกที่จะเป็นประเด็นประเด็นอะไรก็จะมีที่ที่เยาวราช
ครับอ๋อ
พอดีไปไปงานมอเตอร์ไซค์กันมาแล้วก็ไปชวนกันไปเดินเล่น
ครับ
คนเลยเริ่มรู้จักว่าคิม คิมไทยแลนด์ไปเดินเล่นเยาวราชใช่
กิน
แล้วอีกช็อตหนึ่งก็ไปที่เวียดนาม <laughs> โดน โดนเชิญตัว แต่มันก็เป็นเขาเรียกเราก็กลับพอดีเขาก็ขอความร่วมมือว่ากลัว มีประเด็นอะไรเงี้ย
ประเด็นการเมือง
ประเด็นการเมืองนิดนึง
อืมแต่ว่าเห็นไปเวียดนามก็มีคนขอถ่ายรูปเยอะนะครับ
ใช่เยอะเลยครับโดนโดนเรียกตัวตำรวจยังงงว่าเราไปศัลยกรรมอะไรเราปาไม่ศัลยกรรมหน้าเดิมเราเกิดก่อนด้วยนะเราเกิดก่อนตั้ง หกปีเราแก่กว่าคิม
ครับ
จองอึนหกปีใช่
อืม แล้วคนเวียดนามเขามาถ่ายขอถ่ายรูปแล้วเขาพูดไงกับประธานคิมบ้าง
มันเขาก็ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้พูดแต่เขาก็ให้ฮือฮาเฮฮาภาษาเขาเราก็ฟังไม่ค่อยออกแต่คือมันไม่เป็นซอยกลางคืนเราเข้าไปทานข้าวเงี้ย
อ่า
โอ้โหปิดทั้งซอยแทบแทบไม่ต้องเดินเลย ทีมงานที่ไปเดินเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันน้องๆก็บอกเฮ้ยต้องระวังเผื่อเดี๋ยวโดนดมยาดมอะไรวะ ขำๆกัน
แต่ก็มันก็มีคนเขาถ่ายรูปเยอะนะตามสี่แยกตามอะไรเงี้ย
ถ่ายรูปแล้วไปร้านอาหารร้านอาหารให้ให้ให้ทานฟรีเลยเขาบอกว่าเป็นเกียรติของเขาเลยเขาบอกให้ทานฟรีเลยนะอะไรเงี้ยเราก็เกรงว่าไม่เป็นไรเราเราชำระจ่ายเงินให้แต่เขาเหมือนว่าเป็นเกียรติของเขาให้ทานฟรีถ่ายรูปกับแขกของเขาพวกฝรั่งอะไรเงี้ย ร้านอาหาร
การที่เรามาเป็นประธานคิมมันมีผลดี กับเรายังไงบ้างครับกับธุรกิจด้วย
ผลดี ในด้านธุรกิจก็คงคงไม่ได้
ไม่เท่าไหร่
อะไรมากมายแต่ ในด้านสังคมหรือว่าใครมีอะไรให้เราไปช่วยเหลือ
อ่า
หรืออะไรที่ตอบแทนคืนสังคมได้อันเนี้ยเราเรายินดีทำให้คนมีความสุขเราก็
ครับ
happy
เห็นบอกว่าช่วงโควิดก็ไป
เพราะเรา
บริจาคเยอะเหมือนกัน
ก็มีมีอะไรเราช่วยบริจาคได้ช่วยเหลือได้เราก็ทำ
ครับ
เพื่อสังคมอะไรเงี้ยคือเราอะไรเราที่จะตอบแทนได้คือบางทีเราไม่ได้เป็นเงินทองเยอะมากมายก็
อืม ครับ
ก็ให้เป็นทางอ้อมไป
อืม
อะไรช่วยได้ก็เป็นลักษณะนี้คนก็ สังคมก็เหมือนว่าคนก็รู้จักเราเยอะขึ้นอะไรเงี้ย เน้นเฮฮามากกว่าเพื่อนฝูง
อืม
อะไรเงี้ยญาติญาติเพื่อนฝูงแล้วกัน
เด็กๆก็ชอบนะครับ
ใช่ใช่
เด็กๆ
จะแต่งชุดก็เวลาไปงานเลี้ยงเขา ขอถ่ายรูปมันใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เน้นอย่างนั้นมากกว่าเป็นเป็นน่าจะเป็นความสุขทางใจเป็นหลักก่อน ไม่ได้เน้นเรื่องผลประโยชน์หรืออะไรมากมาย
อืมแต่ก็เป็นตัวหรือว่าเป็นเป็นโลโก้ของเราไปเลยนะครับอ่าอ่า
เป็นโลโก้โลโก้ ใช่
อ่า
เป็นโลโก้แล้วอย่างคิมไทยแลนด์
ไปไหนคนก็รู้จัก
ยังยังเขาเรียกอย่างเราก็มีไปเที่ยวเมืองนอกไปเที่ยวหาญาติที่ฝรั่งเศสเนี่ยคือมันมันเขาเรียกมันก็ไปได้ทั่วโลกใครๆคือเราว่า present เห็นก็คือเขา
แล้วบอกว่า
ทักทาย
เขาก็รู้รู้จักไหมครับว่าเอ้ยนี่คิมไทยแลนด์คิมไทยแลนด์
เขา บางทีไปอย่างไปเดินฝรั่งเศสไป ไอศูนย์มิสอะไรนะซัมซุงมั้งเขาเชิญขึ้นไปห้อง
ครับอ่า
วี ไอ พี ดูแลอย่างดีเขาก็เป็นแขกพิเศษแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> บางทีบางคนแยกไม่ออกจริงปลอม
แล้วเรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็ก็
ได้การยอมรับ
ก็โอเค
จากนานาชาติเนี่ยฮะ
ก็โอเคก็ ก็คือมันอาจจะเป็นความบังเอิญหรืออะไรที่หน้าตาลักษณะหุ่นเหินก็ก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงอ่า
ใกล้เคียงกัน ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาเรียกอย่างอย่างที่เราเคยเห็นต่างชาติเนี่ยเขาก็รู้จักเราแล้วเขาก็รู้ว่า เหมือนเขาถ้าเล่นเหมือนเหมือนตัวเหมือนเขาก็รู้ว่าเราเหมือนกว่าเขา อะไรเงี้ยเขาก็ ก็รู้จักกัน
แต่ว่าฮ่องฮ่องกงเหมือนน้อยกว่าเราใช่ป่ะฮะ
ฮ่องกง เหมือนน้อยกว่าเขาเขาจะสูงขาวไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
อ๋อ อืม แล้วมีโอกาสไปเกาหลีเหนือยังฮะ
ยังเคยทำการบ้านอยู่แต่ก็ยังยัง <laughs> กลัวเข้าได้เดี๋ยวออกไม่ได้ เขาค่อนข้างที่เข้มงวดนิดหนึ่งต้องทำวีซงวีซ่า
เออ เดี๋ยวเราก็ไปเกาหลีใต้ก่อน
เดี๋ยวเกาหลีใต้ของเจมแจม
<laughs> แต่ว่ามันก็เป็นสีสันกับชีวิตของประธานคิมเองนะครับเพราะว่าในเมื่อ
อืม ครับผม
เรียกว่าสมัยเด็กๆเราจะคิดว่าวันนี้เราจะมีคนรู้จักเยอะแยะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็ก็
อืม
ไม่เคยคิดใจ
อะไรทำให้
ความบังเอิญ
ประธานคิมเรียกว่าประสบความสำเร็จกับธุรกิจกับชีวิต
ครับผม ส่วนใหญ่ที่ ยึดถือเป็นหลักเลยก็คือไอ้กตัญญู
ครับ
เกี่ยวกับผู้มีคุณคนอะไรเงี้ยไม่ถึงพ่อแม่ญาติหรือคนอื่นที่เคยช่วยเหลือเราไอ้ตรงนี้เราก็ต้องยึดถือไว้ มันก็ทำให้เราชีวิตเจริญขึ้นมาเพราะสมัยก่อนเด็กๆที่บ้านเรา พ่อเขามีพี่น้องสิบคนพ่อผมนี่จะจนที่สุด
ครับ
อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าทำอะไรเราเหนื่อยไม่เป็นไรขอให้ที่บ้านอ้าปากลืมตาได้เราก็คิดอย่างนั้น
อืม
มันก็ดีชีวิตมันก็ดีขึ้นมา
แสดงว่าประธานคิมก็จุนเจือครอบพี่น้องด้วย
เป็นระดับ ทั้งหมดครับผม
อ๋อพี่น้องก็มี
ทั้งหมดสาม
ร่วมทำธุรกิจด้วยกันไหมครับ
ก็ช่วยกันทำเป็นกงสี
ช่วยกันอ๋อ อืม
ก็ช่วยกันทำกันมาแต่เราก็เป็นเราเป็นหัวหลัก หัวหลัก
อืม
ครับผม
ภูมิใจกับตัวเองนะ
ก็โอเคก็คือมาจุดนี้ได้อย่างที่บอกเราต้นทุนต่ำ
ครับ
คือมามีเราก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตทั้งหมด
อืม
ใช่เราก็แค่เรียก ถ้าเรามองไปเราก็เหมือนเหมือนชีวิตคนเราเนี่ยจะมีความสุขได้เมื่อวันที่เราพร้อมตายถ้าวันที่เรายังไม่พร้อมตายเนี่ยไอ้นั่นก็ไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ไม่ทำมันวาระสุดท้ายเพื่อสุดท้ายมันไม่มีอย่างแต่ถ้าเราพร้อมเนี่ยเราโอเคถ้าอุบัติเหตุโรคภัยมันจะมาเมื่อไหร่เราก็ต้องยอมรับมันแล้ว
ครับ อืม
ใช่ว่าชีวิตนี้เราก็ทำเต็มที่ทำทำขึ้นมาได้ตรงนี้ก็โอเคแล้ว
อืมแล้วเราดูแลสุขภาพไงบ้างครับ
สุขภาพ <laughs> สุขภาพก็ อาจจะนั่นหน่อยก็อาจจะมีมีนิดนึงมีความดันอะไรก็ก็ดูดูแลกินยา
อืม
กินยาออกกำลังกายบ้างตามหมอสั่ง
ครับมีอะไรอยากจะบอกถึงกับบุคหลายๆคนที่อาจจะมีต้นทุนแบบเรา
ครับผม
แบบประธานคิมอย่างเงี้ยฮะแต่ว่า
ครับผม
อยากให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ครับผม คือก็อาจจะเป็นกำลังใจหรือเป็นแนวคิดของผมส่วนตัวว่าอย่าง
ครับ
คนที่ต่ำกว่าเราเนี่ยยังมีอีกเยอะเราอย่าไปมองคนที่สูงกว่า
อืม
เหมือนอย่างเราเดินไปข้างนอกเนี่ยคนกวาดขยะคนขายข้าวแกงเนี่ย
เขาแย่กว่าเรา
เราโอ้โหแย่เลยต้องตื่นทุกวันเงี้ย ซึ่งซึ่งคนที่ต่ำกว่าเรายังมีเยอะ ก็เลยอยากให้ทุกคนมองคนที่ที่ที่ด้อยกว่าเรา อย่าไปมองคนที่เหนือกว่าถ้ามองที่เหนือกว่ามันก็จะเป็นทุกข์ว่า
อืม
ทำไมเราไม่มีแบบเขาอะไรเงี้ยเราทำวันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีแบบเขาเอง
อืม
เราแค่ฝันเอาไว้ก่อนแล้วเราก็ตั้งใจทำ ชีวิตเดินไป
อืม
ครับผม
อย่างณวันนี้เองประธานคิมวางธุรกิจของตัวเองไว้ยังไงจากนี้ไปยังไงบ้างครับ
ครับผม
จะแตกยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็คือ ตัวธุรกิจเราก็ทำ ต่อยอดเอาไว้ เป็นป้ายโฆษณาค่าเราให้เช่า แต่อย่างช่วงนี้มันติดโควิดนิดนึงมันก็เลยอาจจะอาจจะชะลอ
อืม โควิด
อะไรเงี้ยแต่ถ้าหลังจากนี้ดีขึ้นแล้วก็ขยาย ป้ายต่อ
อืม
ครับผมแล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับเรื่องซื้อตึกอสังหาไว้ แค่เรียกให้ลูกหลานเป็นเป็น
อ๋อนี่วางแผนให้ลูกหลานด้วยนะ
ทรัพย์สินเก็บค่าเช่าเก็บอะไรได้มันก็ ระยะยาว
อืมเพราะคุณตอนนี้ประธานคิมก็มีลูกสาม
ครับผม
สามคน
ครับผม
อืมแล้วปลูกฝังกับลูกยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ให้เขาตั้งใจเรียนแล้วก็ จะได้ มีวิชาติดตัวไป ครับผม
อืมให้มีต้นทุนมากกว่าเรา
ครับผม
นะครับที่
มันก็อาจจะต่อยอดได้ดีกว่าเราเพราะเราเป็นคนที่ เรียนไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเอาเรียน
อืมแต่ว่าผมผมมองว่าหลายๆคนอาจจะมองชีวิตของประธานคิมเองเนี่ยจนมาถึงวันนี้ผมว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับ
ก็เลย ครับผม อาจจะว่า ดวงด้วยโชคดีด้วยอันนี้ก็มีส่วนแล้วเราก็ตั้งใจด้วยแล้วก็อยู่ในเขาเรียก เขาเรียกคุมตัวเองให้ได้อย่าไปสำเร็จเทเมา
ครับ อ๋อ
อย่าไปถ้าไปถ้าไม่มีจุดยืนที่แข็งเนี่ยชีวิตมันก็อาจจะเปลี่ยนอีกแบบนึง
อืม
ก็อาจจะไม่มีจุด มาถึงทุกวันนี้ได้
ชีวิตมีเคยท้อแท้กับชีวิตบ้างไหมครับ
มันก็มีนะทุกคนมันเป็นช่วงชีวิตบางทีก็เบื่อเบื่อเซ็งๆแต่ว่าเขาเรียกอะไร ได้แค่ชั่วคราวแป๊บเดียวแล้วเราต้องเดินหน้าต่อ
อืม
ใช่
เราได้กำลังใจจากไหน
ก็จากครอบครัวจากเพื่อนๆจากอะไร
อืม
ครับผม
อืม
เป็น
ช่วงสุดท้ายนี้อยากให้ท่านประธานคิมเนี่ยให้กำลังใจกับหลายๆคนที่ทำธุรกิจอยู่ในช่วงโควิด
ครับ ครับผม
หลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะเติบโตขึ้นหรือว่าอาจจะแย่ลง
ครับผม
ให้กำลังใจไงบ้างครับ
ครับผมก็คือโควิดมันโดนกันหมดทุกวงการ
ครับ
แต่รู้สึกตอนนี้เริ่มเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วมันเริ่มเบาแล้วก็คิดว่า คงไม่นานนี้มันก็อาจจะเป็นโรคธรรมดาทั่วไปมันอาจจะไม่หายหมดแต่ว่าก็เป็นโรคธรรมดาซึ่งซึ่งไม่มีผลเศรษฐกิจอะไรบ้านเมืองก็คงเริ่มจะดีขึ้น ก็ให้ทุกคนเขาเรียก อดทนหรือว่า ตั้งใจ อีกนิดนึงเพื่อให้ข้ามผ่านจุดนี้ไปได้ มีกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
มีอะไรฝากแฟนคลับของเราบ้างครับ
ครับผมครับผม ก็คอยติดตามผลงานเผื่อ อาจจะมีเรื่อง อะไรมีทับทามมาเล่นเกี่ยวเรื่องการแสดง
อ่า
เผื่อมีอะไรฮาๆให้
อ๋อเนี่ย จะอยู่ในวงการบันเทิงเต็มตัวบ้างละ
ชมกัน
<laughs> ไปชิมลาง
ก็มีชิมลางก็ชวนชวนแล้วก็ได้หมดแล้วก็
อ่า
ขำๆกันไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร
เออก็อาจจะเป็นสีสันชีวิตของประธานคิมอีก
พี่สัน ครับผม
อีก
อีกแนวทาง
อีกแนวทางหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวไว้ติดตามกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณประธานคิมมากๆครับที่มาให้
ครับผม ครับผม
แนวคิดนะครับวันนี้ผมทีมงาน และประธานคิมต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ครับ